<laughs> โอ้ยเนาะ จินตนาการสุดขอบฟ้า เพิ่นว่าอามิดแล้วเพิ่นว่า สาธุ แต่ว่าดอกคูณปีนี้เนี่ยบานมีหลาย สงกรานต์ปีตะเก้าดอกคูณสนั่นหวั่นไหวกับดอกจาน ปีนี้ดอกคูณกำลังอยู่อ้อดอกเบิ่งแน่
มันฝนไม่ตกดิ
แสดงว่า โอ้ ปีนี้แปดสองหน โอ้ นี่นะ นี่
ไปโฮสได้พุทธะ